Bangkok Design Week สองพันยี่สิบสี่ ครับ ปีนี้เนี่ยจัด เก้า วันนะครับ แล้วก็มี สิบห้า ย่าน โปรแกรมมากกว่า ห้าร้อย โปรแกรมครับ เดี๋ยวมีอะไรบ้าง ตามมาดูฮะ
Bangkok Design Week สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ปีนี้จัดภายใต้คอนเซปต์ LivableScape ครับ คนยิ่งทำเมืองยิ่งดี โดยเขามองเรื่องนี้เนี่ยผ่าน สาม มิติด้วยกันครับ ก็คือ Heart Matters เมืองดีต่อกาย Heart Matters เมืองดีต่อใจ แล้วก็ Design Matters เมืองออกแบบดีชีวิตดีนะครับ ปีนี้จะจัด เก้า วันเลยนะครับ ยี่สิบเจ็ด มกราคมจนถึง สี่ กุมภาพันธ์ครับ กระจายไปใน สิบห้า ย่านของกทม ใครลังเลอยู่ว่าจะไปย่านไหนดีเนี่ย เข้าไปดูเว็บ bangkokdesignweek dot com ก่อนเลยนะครับ ไถๆเลื่อนๆดูเลย มีโปรแกรมในเว็บที่น่าสนใจเยอะมากฮะ เกิน ห้าร้อย โปรแกรมอีกนะครับ ปีนี้ผมเองไม่ได้ไปครบทุกที่นะ ก็ลองไปหาไฮไลท์มาให้ทุกคนดูครับ จะไปที่ไหนบ้าง ไปเริ่มดูกันเลยครับ
ตอนนี้มาถึงอีกหนึ่งย่านของบางกอกดีไซน์วีคนะครับก็จะเป็นย่านนางเลิ้งนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีไฮไลท์ตรงนี้ครับ บ้านเจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรีแล้วก็โรงเรียนสตรีจุลนาคนะครับจริงๆต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นอาคารเก่า ซึ่งปกติแล้วเขาจะไม่ได้เปิดให้เราเข้านะแต่พอมีงานบางกอกดีไซน์วีคเนี่ยเราสามารถเข้าไปได้ แล้วก็มีการจัดกิจกรรมภายในนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง pavilion นะครับที่มีชื่อว่าอบอวนหรือว่าโอบอวนนะครับก็จะจัดขึ้นที่บ้านเจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรีนะเขาจะเล่นกับเรื่องของกลิ่นขนมไทยนะครับ ข้างในมันก็จะมีเสียงเหมือนแบบเวลาทำอาหารอยู่นะ ก็จะมีเป็นไอพ่นออกมา เราจะได้กลิ่นนะ เขาบอกพวกพลาสติกต่างๆ พวกนี้ครับมันเป็นพลาสติกที่มาจากขวดพลาสติกเหลือใช้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอใช้ใน pavilion ตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็จะให้ชุมชนกลับไปใช้ประโยชน์ต่างๆ อาจจะเป็นการจักสานอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่จะมีชื่อขนมต่างๆนะครับ ที่ย่านนางเลิ้งนะครับ ก็จะมีอีกหนึ่งโปรแกรมก็คือเป็นซาวบาร์ซาวบาทนะครับแถวนี้เนี่ยย่านนางเลิ้งมันก็จะมีชุมชนบ้านบาทนะครับ ซึ่งศิลปินเนี่ยเขาทำเป็นแบบ installation ที่มันมี interactive นะเราจะเห็นว่ามันมีจออยู่ สาม จอนะฝั่งนั้นจะเป็นแบบจุดสี่เหลี่ยม ซึ่งเป็น location ของแต่ละบ้านในพื้นที่นี้นะครับ เราสามารถมาดูได้ตรงนี้นี่คือเป็นหลังคาก็จะเห็นเลยว่าหลังคาแต่ละหลังเนี่ยมันก็จะมีจุดที่เป็นพล็อตตำแหน่งเดียวกันนะส่วนฝั่งนี้มันก็จะเป็นภาพซึ่งเป็นภาพของชุมชนนี่แหละฮะ แล้วก็ตรงกลางมันจะมีเป็นหน้าจอ iPad ที่เราสามารถจะไปเลื่อนตำแหน่งได้พอเราเลื่อนไปตกจุดไหนเนี่ยมันก็จะโชว์ขึ้นมาครับว่าตำแหน่งนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่อะไรเช่นอาจจะเป็นพื้นที่ที่มีคนทำบาตรเป็นโรงเรียนเด็กเป็นอะไรแบบนี้นะแล้วเสียงก็จะมีความสัมพันธ์กันครับใครที่มาก็สามารถจะมาเล่นตรงนี้ได้ถือว่าเป็นหนึ่งไฮไลท์ของย่านนางเลิ้งเลยครับ อีกหนึ่ง exhibition ก็จะเป็นของทีม Urban Study Lab นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะมีการนำเอาพวกข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับคนเมืองเนี่ยฮะมาทำการวิจัยแล้วก็ถ่ายทอดมาเป็น exhibition นะครับ ซึ่งก็ถือว่าน่าสนใจมาก จะมีเช่นเรื่องความยากจน เรื่องของอาหารการกิน เรื่องของค่าใช้จ่ายสวัสดิการต่างๆอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถมาดูได้ครับ เขาจะจัด สอง ห้องเรียนเลยครับ บนชั้น สาม ของโรงเรียนสตรีจุลนาถนะครับ ก็ยังมีอีกหนึ่งโปรแกรมนะครับที่ชื่อว่า Scroll นะครับ เส้นสมมุติ อันนี้ก็คือเขาสืบเนื่องมาจากเขาเห็นว่าแถวบริเวณย่านนางเลิ้งเนี่ยจะมีพวกร้านสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆเยอะนะครับ ก็เลยทำเป็นเหมือนกระดาษเข้าไปตามแบบตอนลึกของอาคารนะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยสวมเป็นแบบถุงที่คลุมรองเท้านะแล้วก็บรรเลงวาดเพื่ออะไรได้ตามใจเลยครับ บนชั้น สี่ ครับก็เป็นดาดฟ้านะครับอันนี้จะมีกิจกรรมที่ชื่อว่าลานรื่นเริงนะครับเขายังไม่เปิดนะ ไม่มั่นใจว่าคืออะไรแต่เห็นมีสเต็ปเท้าอยู่น่าจะเป็นการสอนเต้นอะไรแบบนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่าโรงเรียนนี้เนี่ยมีกิจกรรมเยอะมากทุกชั้นเลยนะฮะใครที่มาก็สามารถเล่นได้หลากหลายเลยฮะ จาก เอ็ม อาร์ ที หัวลำโพงนะครับตอนนี้ผมเดินมาที่ตรอกสลักหินนะครับซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งจุดที่มีการจัดงานบางกอกดีไซน์วีคนะตรงนี้นี่มันจะเป็นย่านชุมชนที่ อยู่บริเวณใต้ทางด่วนพอดีคือตอนแรกเนี่ยชุมชนนี้เนี่ยมันก็จะมีทางด่วนตัดผ่านแล้วก็เลยเกิดการเปลี่ยนแปลงในชุมชนนะครับเขาก็เลยชวนศิลปินเนี่ยมาเล่าเรื่องราวของผู้คนในย่านนี้ครับโดยเราจะเห็นว่ามันมีผลงานที่น่าสนใจมากมายเลยเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังบางส่วนแล้วกันนะฮะอย่างด้านหลังตรงนี้ที่เห็นเป็นเสื่อเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแต่ก่อนเนี่ยคนที่เป็น sex worker ในย่านนี้เนี่ยก็จะต้องอยู่ในคราบของแม่ค้าขายส้มตำนะแล้วก็จะนั่งบนเสื่อ เหมือนกับว่าขายส้มตำแต่จริงๆแล้วคือเป็นการขายบริการทีนี้เขาก็เลยเอาเสื่อเนี่ยมาเป็น สัญลักษณ์ในการพูดถึงตรงนั้นนะครับแล้วก็เอาผ้าถุงเนี่ยมาทำเป็นดอกมงดอกไม้ปักลงไปบนเสื่อก็ถือว่ามีความสวยงามน่าสนใจดีเวลาเรามาเนี่ยเราสามารถจะมานั่งแถวนี้ได้นะครับแล้วก็อย่างนี้เขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยบริเวณตรงนี้เนี่ยมันจะมีซุ้มประตูอยู่ครับแต่พอมีการตัดทางด่วนปุ๊บซุ้มประตูนี้ก็หายไปนะครับศิลปินเองก็เลยมีการวาดซุ้มประตูโดยมีการสอบถามข้อมูลจากคนแถวนี้นะแล้วก็วาดลงบนโต๊ะสวยงามซึ่งเขาบอกว่าการที่เขาใช้โต๊ะเนี่ยก็อยากจะให้เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่สามารถใช้งานต่อได้นะครับอันนี้ถือว่าลายแบบ detail ดีเลยครับ นี่เป็นอีกหนึ่งอันที่น่าสนใจนะฮะจะเห็นว่ามันเป็นกระเบื้องทั้งหมดสิบแผ่น แล้วก็จะมีการจัดวางในตำแหน่งที่ดูเหมือนเมื่อก่อนที่เราเล่นตั้งเตกันนะเช่นต้องกระโดดหนึ่งขาสองขาเพราะเขาบอกว่าจริงๆเมื่อก่อนพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ส่วนกลางที่คนก็มาใช้มาเล่นอะไรอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็ลวดลายที่วาดลงไปเนี่ยมันก็จะเป็นลวดลายที่เล่าถึงเรื่องราวในย่านนี้เหมือนกัน นอกจากนั้นก็จะมีงานศิลปะอีกมากมายเลยครับแล้วก็จะมีอย่างดอกไม้พวกนี้เนี่ยก็จะเป็นการเอาเสียงในย่านนี้นะครับถ้าเราเดินเข้าไปใกล้ๆดอกไม้เนี่ยก็สามารถที่จะฟังเสียงได้ด้วยนะครับใครที่สนใจก็ลองมาดูได้ถ้าเกิดมาช่วงกลางคืนเนี่ยมันจะมีบางงานที่มันมีการฉายโปรเจคเตอร์หรือมีเรื่องของ lighting ด้วยฮะก็ลองเดินมาดูได้นะครับอยู่ในชุมชนตรอกสลักหินครับ อีกหนึ่งโปรแกรมในย่านหัวลำโพงนะครับจะชื่อว่า Made in หัวลำโพงครับ อันนี้เนี่ยจะให้ศิลปินหรือดีไซเนอร์เนี่ยมา co ร่วมกันกับธุรกิจร้านค้าที่อยู่ในย่านหัวลำโพงนี้นะครับ เช่นอาจจะมีร้านทำร่ม ร้านทำเหล็กดัดอิตาลีนะศิลปินเองก็จะเข้ามาแล้วก็ใช้เป็นวัตถุดิบหรือผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในร้านแบบนี้แหละแต่ผลิตขึ้นมาให้มันมีงานที่น่าสนใจ อย่างนี้เนี่ยเขาก็ใช้เป็นพวกเหล็กดัดต่างๆนะครับมาทำให้เป็นงานศิลปะ รวมถึงจะมีร้านนี้ครับที่ชื่อว่าร้าน Play Space อันนี้ก็เป็นร้านคาเฟ่ร้านพิซซ่าอะไรแบบนี้นะครับ บนชั้นสองเนี่ยก็จะมีเป็นนิทรรศการภาพถ่ายนะครับ ซึ่งก็จะมีลูกเล่น เช่นแสงสีที่เขาจัด lighting อยู่เนี่ยมันจะเป็นสีแบบสีแดงสีอะไรแปลกๆนะแต่เขาสามารถจะให้เราเอาแฟลชเนี่ยมาส่องดูได้ แล้วก็จะมีอย่างภาพบางภาพที่จะให้เอาแสงสีแดงเนี่ยส่องไป ซึ่งเขาต้องการจะนำเสนออย่างเช่น บางทีเวลาเรามองแมว หรือมองสัตว์ในกลางคืนเนี่ยตามันก็จะเป็นสีที่แบบแปลกๆออกมานะครับ แล้วก็บริเวณด้านหน้าชั้นหนึ่งของเขาเนี่ยจะมีเป็นงานศิลปะที่เอากระดาษสีน้ำเงินเนี่ยครับมาคล้ายๆการฉลุลายนะซึ่งอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีร้านที่ทำกระดาษห่อสำลีเมื่อก่อนสำลีเนี่ยเอ่อมันจะไม่ได้อยู่ในถุงพลาสติกนะมันจะอยู่ในแบบเป็นกระดาษห่อเหมือนยำโรแบบนี้ครับแต่ว่าพอทันทีที่มันมีการเปลี่ยนใช้เป็นพลาสติกแล้วเนี่ยไอ้กระดาษสีน้ำเงินแบบนี้มันไม่ได้ถูกใช้แล้วนะธุรกิจนี้มันก็เลยหายไปครับเขาก็เลยเป็นการเอาไอ้กระดาษแบบนี้มาทำงานศิลปะอะไรบางอย่างนะเพื่อสื่อถึงเรื่องราวในอดีตนะครับก็ใครสนใจก็มาดูได้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดในย่านหัวลำโพงนี้ครับ ตอนนี้ก็มาถึงอีกย่านหนึ่งแล้วนะครับจะเป็นย่านบางกอกใหญ่วังเดิมนะครับและเราอยู่ที่ เอ็ม อาร์ ที สถานีอิสรภาพนะครับ พอเราลงมาเนี่ยก็จะเจอกับเป็นงานที่เขามีการจัดแสดงอยู่นะครับซึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของวัดอรุณนะ อยากจะมีภาพขนาดใหญ่เลยนะฮะหกเมตรคูณประมาณสองเมตรห้าสิบซึ่งก็เป็นภาพของศิลปินที่เขาไปถ่ายตอนที่พระปรางวัดอรุณมีการซ่อมแซมนะฮะก็จะเป็นภาพโค้งน้ำสวยงามมากๆนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือด้านหลังผมตรงนี้ฮะเขาจะมีการทำเป็นห้องสี่ห้องซึ่งข้างในเนี่ยก็จะมีเสียงเป็น sound แบบ ambient พวกเสียง traffic เสียงการจราจรต่างๆของบริเวณนี้นะครับก็สามารถมาได้นอกจากได้ฟังเสียงแล้วเนี่ยก็จะมีเป็นแกลเลอรี่รูปภาพต่างๆด้วย ตอนนี้เราก็เดินจาก เอ็ม อาร์ ที อิสรภาพนะครับมาถึงอีกหนึ่งจุดนี่คือ House of อุปอินทร์นะครับอันนี้จะเป็นบ้านศิลปินแห่งชาติคุณลาวัลย์อุปอินทร์นะครับหลายๆคนอาจจะมีคำถามว่าเวลา เรามาตามจุดต่างๆในแต่ละย่านเนี่ยเอ๊ะเราจะรู้ได้ไงว่าอยู่ตรงไหนนี่คือสิ่งที่คุณต้องมีนะฮะก็คือเป็น leaflet เดี๋ยวจะบอกเป็นโบชัวก็ได้ของ งานบางกอกดีไซน์วีคครั้งนี้ครับซึ่งข้างในเนี่ยจะแบ่งเป็นแผ่นๆนะครับแต่ละแผ่นก็คือจะเป็นแต่ละย่านแล้วก็ด้านหน้าจะบอกชื่อย่านส่วนด้านหลังเนี่ยนี่มันจะเป็นแผนที่แบบนี้อยู่คุณก็ดูเลยครับว่าเอ๊ะแต่ละจุดมันอยู่ตรงไหนแล้วคุณก็เดินตามมานะครับซึ่งภายในบ้านนี้ครับก็จะมีเป็นนิทรรศการภาพวาดนะครับก็จะเป็นภาพวาดที่เกี่ยวกับ พระจันทร์สายน้ำคือเขาพยายามจะหาเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับวัดอรุณนะครับซึ่งภายในก็มีหลายงานเลยก็สามารถมาดูได้เป็นอีกหนึ่งจุดของย่านบางกอกใหญ่วังเดิมครับ อีกหนึ่งจุดที่มีกิจกรรมของบางกอกดีไซน์วีคในย่านบางกอกใหญ่วังเดิมก็คือที่วัดอรุณเลยนะครับด้านหลังผมเนี่ยก็จะเห็นว่าจะมีเป็นเวทีที่เขาจะมีการมาถกมา talk กันนะครับ แล้วก็จะเห็นเป็นแบบนี่ครับเป็นจอหนังกลางแปลงใหญ่ๆเลย ซึ่งเขาก็จะมีการฉายแอนิเมชันที่เอาแบบ element ในวัดอรุณเนี่ยมาทำนะครับ อย่างวันนี้เองเนี่ยเขาก็บอกว่าจะมีการแสดงโขนด้วยนะครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งโปรแกรมที่ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยเขาให้ชื่อว่าฟังฟลอร์รับอรุณนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะมีเป็นดีเจมาเปิดเพลงย้อนยุคนะฮะ แล้วก็จะมีพื้นที่ให้เรามาเต้นรำกันได้ในช่วงเวลาที่แบบพระอาทิตย์กำลังตกอยู่ แต่นี้ก็ต้องลองเช็คช่วงเวลาดูดีนะครับ อาจจะไม่ได้มีทุกวันหรือว่าเขาอาจจะมีการย้ายไอ้ฟังฟลอร์รับอรุณเนี่ยไปอยู่ในสถานที่อื่นๆในย่านนี้ครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่อีกหนึ่ง district นะครับ ก็จะเป็นย่านพระนคร ซึ่งตรงนี้ที่เราอยู่เนี่ยคือศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะครับ เดี๋ยวให้เล่าให้ฟังนิดนึงว่า pavilion ที่ลินฟิลแล้วก็โน้ตทำเนี่ยเป็นยังไงครับ
ค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ก็คือเหมือนไอเดียหลักๆ ปีนี้ค่ะ ที่ People Pavilion ได้เข้ามาเขาเรียกว่า ทดลองใช้พื้นที่ในสถานราชการอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็คือเหมือนมันจะอิงไปกับเออทฤษฎีเมือง สิบห้า นาทีด้วยอะค่ะ
อืม
ว่าเออเหมือนด้วยความที่ประตูสองฝั่งอะค่ะ มันโดนบล็อก การใช้งานมาตลอด แล้วตัวถนนสองฝั่งคือจริงความคึกคักมันต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยอะอย่างฝั่งนมมนมันจะพลุกพล่าน
อืม อืมอืมอืม
อีกฝั่งก็จะ
<laughs> เงียบเงียบ
เงียบๆไม่ค่อยมีใครเดินผ่านอะไรเงี้ยค่ะ คือการที่เราเหมือนมา activate ไอ้ connection ตรงเนี้ย สร้างพื้นที่ support การใช้ กิจกรรมเหมือนที่มันตอบรับผู้คนบริเวณรอบๆอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่า อืม
ก็ก็คือเหมือนจะประมาณนี้ ถ้าเป็นภาพรวมอะค่ะ
อ่า โอเค
แล้วพอเข้ามาปุ๊บรู้สึกว่าเอ๊ะสนามหญ้าเนี่ยมันมีศักยภาพมากๆเลยเอออยากให้มีการใช้งานมันมากขึ้นโดยการนั่งโดยการพูดคุยเองก็ตาม
อืม
แต่ว่าพอมองปุ๊บหน้าต่างเต็มไปหมดเลย
ไม่งั้นเหมือนโดนจ้องอะไรอย่างเงี้ยนะเขิน
ใช่ครับใช่ครับก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีอะไรสักอย่าง
เขิน
cover มันแต่ถ้าเกิดเรา
อืม
cover มันด้วยวัสดุอื่นไปเลยมันอาจจะประหลาดมันอาจจะแปลกตาพวกเราเลยมองว่าเอ๊ะถ้าเกิดเรายกสนามหญ้าขึ้นมาล่ะ
อืมอืมอืม อ่า
เหมือนยกมันขึ้นมาแล้วเสียบสอดกิจกรรมเข้าไปข้างใต้จะเป็นยังไง
อืมอืม
คือปกติเราเดินบนสนามหญ้าเราก็เห็นแต่หญ้า แต่ในจังหวะที่เรายกขึ้นอ่ะเราอยากจะโชว์ให้ให้เห็นถึง texture ของดินที่มันติดเข้ามาด้วยครับเป็นเป็นอีกเอ่อ
อ่าอ่า
experience หนึ่งที่เราคาดว่ามันจะเกิดขึ้น แล้วก็รวมไปถึงต้นไม้บริเวณโดยรอบอ่ะหลังจากที่เรายกขึ้นอ่ะแล้วเราทำโครงสร้างที่มันมีความโปร่งอ่ะ โปร่งแต่ว่าก็แสงให้แสงลอดผ่าน แล้วก็อีกในหนึ่งคือเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา
อืมอืม
อย่างหลังจากที่หญ้าโดนโดนแดด ร้อนมากขึ้นอ่ะมันก็จะเริ่มหดตัวแล้วก็เริ่มพรุนพรุนตามไอเดียของเราที่พูดถึงเรื่องเอ่อการแทรกซึมผ่านเข้ามาอะไรเงี้ยฮะ
อ่าอ่า อืมอืมอืม
แล้วก็ใบไม้ที่ตกลงมาก็สามารถกักเก็บไว้คือเราจินตนาการว่าในในในวันสุดท้ายของงานอ่ะมันคงจะเต็มไปด้วยใบไม้ที่มันกองเต็มหลังคา
อ่า อ่าอ่า ใบไม้ที่ร่วงลงมา
แล้วก็หญ้าที่มันเปลี่ยนแปลงไป คือความสวยงามระหว่างวันแรกกับวันสุดท้ายมันไปตามคนละมิติเลย
เออมันค่อยๆ transform มันไปด้วยนะ
ใช่ฮะ
คือตอนแรกที่เราออกแบบไว้ครับก็คือหลังคามันจะสูงสามเมตรสิบเป็นหลังคาแบนเลยนะครับแต่ว่าพอพอได้ประชุมกันกับ
อ๋อ
ใน area ใน venue ครับ
อืม
มีอีกทีมหนึ่งที่เป็น projection mapping ไปที่องค์พระ
อ๋อ
ครับแล้วก็สวยมากเป็นดอกบัว
อืม
เพราะฉะนั้นไอการที่เรามีหลังคาสามเมตรสิบเนี่ยมันจะติด
อ่าอ่า
มันจะติดในมุมมองนั้นเราเลยปรึกษากันในทีมว่าเอ๊ะเราจะปรับปรับมันยังไงให้เกิดอย่างนั้นขึ้นซึ่งพอเราเจอว่าถ้าเกิดเราทำโค้งข้างหน้าให้มันแหวกให้มันเตี้ยลงเนี่ย
อ่า
มันน่าจะช่วยเขาได้
อ๋อ
แล้วว่าน่าจะส่งเสริม venue เข้าไปด้วยกันแต่พอเราทำปุ๊บมันกลับชูในพื้นที่ภายในเหมือนกันมันกลับพูดถึงว่าระยะ
อืมอืม อืมอืมอืม
overhead ที่มันเตี้ยลง
อืมอืมอืม
ถ้าเกิดเราเดินย้อนกลับไปกลับด้านนะครับมันกลายเป็นว่าไอ้ตัวที่เตี้ยที่สุดเนี่ยมันกลายเป็นจุดศูนย์กลางของ
อ่าฮะ อืมอืมอืม
ของหลังคานั้นๆนะครับ
เหมือนมีอีกมิติหนึ่งที่มันค่อยๆไล่ลำดับความสูงที่มันไม่เท่ากัน
อืม อ่า
แล้วมันก็ไปเหมือนเน้นในเชิง visual ด้วยว่า
อืม
เดินเข้ามามันมันจะสามารถเห็นไอ้ตัวผืน ด้านบน ในขณะที่ถ้าเกิดเราแบบไหลตัวเคลื่อนเคลื่อนตัวผ่านเข้าไปในตัว pavilion นะคะ
อืม
เรากลับเห็นไอ้ความเป็นสีน้ำตาลความดินเนี่ยมากขึ้น มันก็เหมือนเหมือนเป็นการ
อืมอืม
flip มุมมองกึ่งกึ่ง experience ประมาณนั้นนะคะ
อ่า ครับเมื่อกี้มีบอกแล้วว่าพอแสงที่เปลี่ยนไปในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยพอมันส่องลงมาเนี่ยมันก็จะเกิดแบบอ่ะเงาอะไรในแต่ละจุดที่นั่งเนาะตอนนี้พอเป็นเริ่มเย็นแล้วก็เห็นว่าเฮ้ยมันมีการดีไซน์ lighting ด้วยนะที่สะท้อนขึ้นไปเหมือนเป็นน้ำอะไรอย่างงี้ป่ะ
แสงสะท้อนของน้ำที่มันเป็นคลื่นส่งเสริมชูให้ว่าไอ้การที่เราอยู่ข้างใต้เนี่ยมันมันชัดเจนยิ่งขึ้น
อืมอืม อืม
นะครับซึ่งเมื่อวันก่อนได้มานั่งคุยกับหลายคนนะครับบางคนก็สามารถมานั่งนี้เรานึกถึงอยู่เหมือนเหมือนนั่งอยู่บนแพ
อืม
เราอยากให้ที่แห่งนี้ครับมันเหมือนเป็นพื้นที่ตรงกลางระหว่างเวลาเราไปทำงานเหนื่อยๆ
อ่า
แล้วระหว่างที่ทางกลับบ้านมันมีพื้นที่ที่เราสามารถนั่งพักได้
อืม
เหมือนเรานั่งอยู่ใต้ศาลากลางนาหรือนั่งอยู่ริมแพ
อ่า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 
ในระหว่างทางกลับบ้านนะครับ
อืมอืมซึ่งในส่วนของงาน Lighting Design เนี่ยก็ออกแบบโดยแพรภาณุมาศนะซึ่งก็เป็นน้องสาวของลินเองนะฮะ
ใช่ค่ะ
คือณจังหวะที่เข้ามาวันแรกๆครับพอรู้ว่าในในสถานที่อย่างนี้มีคนทำงานอยู่ที่นี้ครับ
อืม
ประมาณ สองพัน กว่าคน
อืม
เลยรู้สึกว่าโอ้พื้นที่ขนาดนี้มันคนเยอะมากเลย เราคิดว่าถ้าถ้าพื้นที่สีเขียวนี้สามารถช่วยส่งเสริม บางอย่างให้คนในนี้มาพักผ่อนหย่อนใจในระหว่างวันได้ครับนอกเหนือไปจากที่ที่เราทำนอกเวลาราชการแล้วแต่ว่าในเวลาราชการเช่นเดียวกันอย่างเช่นพักเที่ยงเขามากินข้าวมานั่งกินข้าวมาจับกลุ่มพูดคุยกันได้เจอกับคนหน่วยงานอื่นๆมันน่าจะส่งเสริมให้ปฏิสัมพันธ์
อืม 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 อืมอืม
ในในองค์กรนี้ดีขึ้นด้วยครับ
อ่า ครับ สำหรับย่านพระนครนะครับหนึ่งไฮไลท์ที่จะไม่มาไม่ได้เลยก็คือประปาแม้นศรีนะครับ ที่นี่เนี่ยปีที่แล้ว feedback ดีมากโอ้โหคนมาถ่ายรูปแท้งกันเต็มเลยนะครับปีนี้เองเขาก็ยังคงจัดต่อเนื่องกันนะครับ แล้วก็ lighting เนี่ยเต็มมากยิ่งขึ้นอีกฮะนอกจากบริเวณแท้งที่จะมีการฉาย mapping ไปแล้วนะครับ ฝั่งตรงข้ามอาคารตรงนี้เนี่ยเขาก็มีการจัด lighting ทุกชั้นเลยนะมีการไล่สี gradient สวยงามมากๆ แล้วก็เวลาเรานั่งมองเนี่ยโอ้โหบรรยากาศดีทีเดียวจะนั่งมองฝั่งนี้ก็ได้ หรือจะนั่งมองฝั่งนั้นก็ได้นะครับ แล้วก็อาคารเก่าที่อยู่ด้านข้างตรงนี้ครับ ก็จะมี exhibition จัดเช่นเดียวกันนะครับ ใครที่มาตรงนี้นี่ก็รับรองว่าคุ้มเลยฮะ
ขอเสริมอีกนิดเกี่ยวกับงานดีไซน์ lighting บริเวณแทงแล้วก็อาคารนะครับ โดยกลุ่ม Light Years and Friends เขาบอกว่าคอนเซปต์เนี่ยคือ Retro Futurism นะครับ เป็นการส่องเน้นอนาคตผ่านมุมมองของคนในอดีตครับ ส่วน Projector Mapping เนี่ยก็โดยกบว แล้วก็ Design Kit ครับ นอกจากงานที่พามาดูวันนี้เนี่ยยังมีอีกหลายโปรแกรมที่น่าสนใจเลยนะครับ ใครที่ชอบ Lighting หรือ Mapping เนี่ยไม่ได้มีแค่ประปาแม้นศรีนะครับ จะมี Mapping หลักๆที่ป้อมมหากาฬนะครับ โอ้อันนี้อลังการมาก มีทั้งแอนิเมชันลวดลายต่างๆ และใกล้ๆกันก็จะมีงานใบไม้เปลี่ยนสีที่ผ่านฟ้านะครับ ฉายไฟไปที่ตัวสะพานรวมถึงต้นไม้นะ โอ้โห บรรยากาศดีสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ยังมีที่ปากคลองตลาดด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยคนแชร์กันเยอะมากๆทีเดียวเป็น interactive ด้วยนะก็ลองไปดูได้นะครับ อีกหนึ่งงานที่เป็น mapping ก็หน้าคณะสถาปัตย์จุฬาของผมเองนะครับ ก็จะมีงาน mapping เนื่องในโอกาสครบรอบ เก้าสิบ ปีด้วยนะครับ ส่วนใครที่ไปตั้งหลักที่หน้าไปรษณีย์กลางบางรักเนี่ยนะครับ จะมีหนึ่งงานที่น่าสนใจคือ Pocket Oasis Garden นะครับ อันนี้จะเป็นสวนขนาดเล็กที่เขารวมร่างกับ Street Furniture นะ กลายมาเป็นนี่โครงสร้างแดงๆโค้งๆแบบนี้นะครับ และด้านบนก็ใช้เป็นต้นไม้เลื้อยนะครับ ให้มันเลื้อยขึ้นไปปกคลุมช่วยบังแดดได้ครับอีกงานเป็นประติมากรรมของทาง ซี แพค นะครับ โอ้ผมรีวิวให้เขาหลายปีแล้วนะ ที่เราเห็นเป็นเส้นๆแบบนี้เนี่ยมันคือคอนกรีตที่ออกมาจากเครื่อง ทรี ดี Printing นะฮะ โอ้เจ๋งทีเดียวเลยครับ หรืออย่างแถวบางโพที่ผมไปมาปีที่แล้วนะครับ ปีนี้เนี่ยก็จะมีอาคาร หนึ่งหนึ่งสองแปด Space นะครับ เป็นตึกแถวที่เขา renovate เพื่อเปลี่ยนให้กลายเป็น Space สำหรับ Creative Business นะครับ ก็ใครที่สนใจลองไปดูได้ครับ โปรแกรมเยอะมากๆ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นก่อนก็ได้นะครับ มี สิบห้า ย่านให้เลือกเลยล่ะครับ
Bangkok Design Week สองพันยี่สิบสี่ ก็จะจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมจนถึง สี่ กุมภาพันธ์นะครับ สิบเอ็ด โมงถึง สาม ทุ่มทุกวันนะครับ ใครที่สนใจก็มาได้เลยครับ